สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเนยแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพี่หน่อยพรทิพย์ออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ นานมากเลยที่ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าลูกค้า ไม่ค่อยประสงค์ออกนามเท่าไหร่ แต่วันนี้โชคดีที่เราได้เจอน้องเนยกับคุณแม่นะคะ เคสนี้คุณแม่เดินทางมาจากที่ไหนคะ
นครสวรรค์จ้ะ
มาจากนครสวรรค์อีกแล้วค่ะ ลูกค้ามาจากนครสวรรค์ จริงๆนครสวรรค์ก็มีเต็นท์รถไหมแม่
มี
มีใช่ไหมแต่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ดูคลิปแล้วมาที่นี่เลย
ดูคลิปแล้วมาที่นี่เลย แต่กว่าแม่จะมาลูกแอบดื้อต้องบอกก่อนเคสนี้เนี่ยน้องเนยมีไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านไหมลูก
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านใช่ไหมคะ น้องเนยไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว 1 ครั้งไม่ผ่านเขาบอกไม่ผ่านเพราะอะไรเอ่ย
ยืนเฉย
เพราะว่าเขาทำเอกสารปลอมพี่
อ๋อ
เพราะว่าเรายื่นเอกสารปลอม
ไอ้เอกสารปลอม
เขาหาว่าหนูยื่นเอกสารไม่ใช่เอกสารจริงเข้าไป
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เราไม่ผ่าน แต่จริงๆเราไปที่เต็นท์เนี่ยเราก็เข้าใจว่า
ค่ะ
ยื่นดี
เฮ้ย เราไปแล้วเนี่ยมันน่าจะผ่านนะเพราะดูเราเต็นท์น่าจะช่วยได้ สุดท้ายก็เลยไม่ผ่านถูกไหมคะ
ไม่ผ่านค่ะ
แล้วเพราะอะไรทำไมถึง กลับมาหาพี่หน่อย
ๆแม่ดู
ดูคลิป
เพราะแม่ดูคลิป
แม่จะพาลูกมาแต่ลูกไปนู่น
เหตุผลเพราะว่าคุณแม่ค่ะ คุณแม่เจอพี่หน่อยใน YouTube แล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยจริงๆจะซื้อรถจะมาที่นี่แหละ แต่ไม่ได้คุยกันถูกไหมคะพอไม่ได้คุยกับลูกก็เลยไปที่อื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะเคสนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าไฟแนนซ์เนี่ยเกือบจับไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ แต่ที่พี่หน่อยมาอัดคลิปวันนี้อยากให้ลูกค้าท่านที่ดูอยู่นะคะ ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าจัด2 วัน 3 วันผ่านเคสนี้ใช้เวลาจัดไฟแนนซ์นานแค่ไหนแม่
เกือบเดือน
เกือบ
เกือบน่าจะเดือน น่าจะมีเดือนเลยเคสนี้ใช้เวลาจัดไฟแนนซ์พี่หน่อย
เดือนนึงค่ะ
นับได้คร่าวๆประมาณ1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์นะคะ ที่จัดไฟแนนซ์ผ่าน ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควร ลูกค้าหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันใช้เวลานานจังเลยกว่าจะผ่านหรือมันจะไม่ผ่าน แต่เคสเนี้ยทำไมคุณแม่จัดนานขนาดนี้ถึงยังรอ
เพราะว่า
มั่นใจว่าจะได้
มั่นใจก็ว่าจะได้ค่ะ
มั่นใจน้องแล้วน้องเนยคิดไหมว่าโอกาสไม่ผ่านมีแน่ๆไม่มีใช่ไหมคะคิดว่าได้แน่ๆแล้วทำไมพี่แจ๊ดโทรหาถึงแบบเอ้ยไม่มีแบบเอ้ยเมื่อไหร่ได้รถหรือเร่งกับทางเต็นท์เลยเพราะอะไรคะ
ไม่มีค่ะ ถ้าต้องผ่านค่ะ เพราะมั่นใจ
ก็ เพราะว่าพี่แจ๊คเขาบอกให้รอได้แน่
มัน ให้เรา
ได้แน่
ยังไงก็ได้แน่แต่รอหน่อย
น้อง รอหน่อย
เพราะว่าของน้องเนยมันไปจัดที่อื่นมาไม่ผ่านมาแล้ว
มันยากใช่ไหมแต่คนสวยยืนเขิน
ต้องใช้เวลาหน่อย
<laughs> ปิดใหญ่เลยยืนเขินแต่ไม่เป็นไรคือเคสนี้ค่ะที่พี่หน่อยบอกเนี่ยหมายความว่าลูกค้าเองตัวน้องเนยกับคุณแม่เนี่ยไม่เคยโทรตามเต็นท์นะคะไม่เคยโทรมาถามไม่เคยเลยว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะได้มีแต่ปล่อยให้พี่หน่อยกับพี่แจ๊ดทำงานจนสุดท้ายพี่แจ๊ดบอกว่าได้แน่ๆน้องเนยก็ดีใจว่าเฮ้ยต้องได้รถแน่ๆต้องบอกลูกค้าเลยค่ะถ้าคุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะพี่หน่อยขอบอกตรงนี้ว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะต้องใช้เวลาตัวพี่หน่อยเองตัวพี่แจ๊ดเองแล้วตัวลูกค้าเราต้องเดินไปคู่กันถ้าเคสนี้น้องเนยเร่งพี่หน่อยมา
ดีใจ
หรือว่าไม่ช่วยไม่ให้ความร่วมมือก็อาจจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ อาจจะไม่ผ่านแต่เคสเนี้ยน้องเนยขออะไรขอเอกสารอะไร ให้โทรให้รับโทรศัพท์ตอนไหน น้องเนยให้ความร่วมมือตลอดบวกกับคุณแม่ก็ตัดสินใจเป็น FC ที่นี่อยากจะซื้อรถที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนจะลาจากกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนว่าเคสเนี้ยน้องทำอาชีพอะไร น้องเนยทำอาชีพอะไรคะ
ทำอาชีพคนงานกรมทางค่ะ
คนงานกรมทางใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุงานกี่ปี
3 ปี 3 ปีกว่าแล้ว
อายุงาน 3 ปี3 ปีกว่า แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
อายุ 21
21 อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงาน 3 ปีนะคะ เงินเดือนเท่าไหร่คะ
ค่ะ เงินเดือน15,000ค่ะ
เงินเดือน 15,000มีประกันสังคมป่ะ
มีค่ะ
มีประกันสังคมแต่ไปจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคุณคิดเอาแล้วกัน แต่มาหาพี่หน่อยเนี่ยจัดอย่างเงี้ยผ่านแน่นอนนะคะ
ยืนดีๆดิ
เคสนี้น้องเนยติดที่ว่าอายุน้อย ก็เลยจัดไม่ผ่าน เดี๋ยวก่อนจะไปให้คุณแม่พูดก่อนว่ามาซื้อรถที่เนี่ยค่ะ จากที่ดูคลิปมาแล้วเนี่ย วันเนี้ยมายืนพูดตรงนี้บ้างเหมือนคนอื่นเขาในคลิปเนี่ยคุณแม่เป็นยังไงบ้างประทับใจไหม
ประทับใจไม่ เคยดูแต่ในคลิปแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะมายืนตรงนี้
เคยดูแต่ในคลิปใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเพราะอะไรตัดสินใจมาที่นี่
มั่นใจว่าต้องได้แน่เพราะว่าเท่าที่ดูก็คลิปไหนก็พี่หน่อยทำผ่านพี่หน่อยพี่แจ๊สทำผ่านหมด
จ้ะแล้วก็ดีใจดีใจใช่ไหมคะ
ก็รอตัดสินใจรอใช่
แม่บอกว่าดีใจตื่นเต้นจะมีรถใช้แล้วไลน์มาบอกตื่นเต้น พี่หน่อยเองก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่สามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมีรถใช้ได้แล้ววันนี้ค่ะ ตัวน้องเนยกับคุณแม่เนี่ยก็มารับรถ Toyota Vios ปี 15 สวยๆไปครอบครอง แล้วก็คุณแม่กลับนครสวรรค์เลยหรือเปล่าคะวันนี้
ยังจะค้างคืนหนึ่ง
ยังใช่ไหมมาค้างก่อนใช่ไหมคะยังไงพี่หน่อยเองก็ต้องขอบพระคุณตัวน้องเนยแล้วคุณแม่มากๆนะคะ ที่ตัดสินใจมาให้พี่หน่อยดูแล แต่ก่อนจะจากกันไปเลยค่ะ ถ้าลูกค้าที่คุณมีปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาถามพี่หน่อยก่อนได้ เรื่องแท็กซิ่งตอนนี้ยากมากๆน้องเนยพี่หน่อยบอกเลยว่าเป็นเคสสุดท้ายสำหรับลูกค้าเรื่องแท็กซิ่งถ้าคุณมีไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วไม่ผ่านไปแค่ครั้งเดียวไม่ผ่าน ตอนนี้หลาย ๆ เต็นท์ไม่สามารถแก้ได้ ตัวพี่หน่อยเองก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน เราจะย้ำทุกคลิปว่าถ้าทำได้เราจะบอกลูกค้าเลยว่าทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆเหมือนเคสน้องเนยทำได้เราบอกเลยว่าได้ทำไม่ได้เราก็แจ้งตรงๆ ลูกค้าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับใครที่อยากจะมาหาพี่หน่อยนะคะ เต็นท์รถพี่หน่อยอยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตตรงไปเป็นเดอะมอลล์บางแค วันนี้ตัวพี่หน่อยเองแล้วก็ตัวน้องเนยแล้วก็คุณแม่นะคะ เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ